เพื่อนต้อนครับโจัดยันใหญ่เลยโคตรโม่เลยพี่ต้องลเหล้าเอ้

รับแต่บอลเก็ปบอลบร่อวางไยแลเดี๋ยวเอาแกไอยู่ออย่แท็กซีบรัมาขับรถมาับนมาขับรไรถมาขเบราขับาับถมาันมับาัาับมาับรมับรถมบมัรถาับมรถมบนถัวราขับรร t h

Yeah, yeah. It. Thank, Thank you for having us. Thanks for coming.

น้ำล่องธาพันี่เลแพนซนแบบบ้านในสูตรบ้านในให้เด็กกันกินเนาะเด็ว่าเดมมาจากปสิเโลกด้ยพี่น้อง oh <yeah. S 1> <omega> ่ทานนเขอยูกันวันนั้นสอง ក៏ហើយបងຕົមតុងទីឆាយបាវគិលថាព្រះហេណណានេះអាយកែវនេះកែវបាវគិលឯនំអាននេះចាំប៉ានេះមិនអត់ចាំប៉ាដែរអាស្វាយនេះណាកូនយើមួយទីអាចមួយទីអាចមួយទីសញ្ញាត I'm yeah, gonna bye Yeah.

ไปจบดิเาเพื่อน้อน้อยน้อยมาซซัไปวชิวเลย่น้อยมาอารมณ์ดีท่านห้องคุจต้เนอ้ท่นเส็แลินอบไปนอบต้องไปเพื่อนะอนะอให้นอออหน้อยเดินทางมาจากเซนเซอ์อบรอเพี่รอเออเอออพีอนันเอาหลอดดิ มาตนเดียวลเ้ยเอาเีก่อนาส้อาเาเี่ยวาเี่ยวเี่ยวเี่ยให้เดเาใไปไงาอลเาที่ไเกียวอะไรเาเาอนแน่นาาสาเบร้อยเดนะทเสร็จคิปี้ขอเจ้าไปเเนาะเ้าเราาอนเอาไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวมือเดี๋ยวติดตามกันไปเออมือดีสิไปาเยกันมือมือเียติดตามมงเออมือนี้ขอกเอานงมืออออหนเชื่อ้อรับ